มีบ่อนรายวันด้วยนะ อะไรก็ไม่รู้ ทำยังไงดีคะเด่นขอคำแนะนำหน่อย จะทำให้ลูกหลานเราห่างไกลจากสิ่งเหล่านี้ได้ไงคะมันอยู่ใกล้ตัวจังมันโผล่เข้ามาในโทรศัพท์อะค่ะ เล่าหน่อยสิคะ ทำไง ทำยังไงไม่ให้คนที่เราใกล้ตัวคนของเราไม่มีเงินก็กู้บังคับแม่ค้าในตลาด เรื่องแม่ค้าในตลาดเนี่ยเดียมพอรู้ อยู่ลำบาก ตอนนี้ หากินได้วันเท่าไหร่ไม่พอส่งดอก ไอ้ดอกเงินนอกระบบนี่แหละ มันทำให้วายวอดชิบหายจริงๆทุนนิดเดียว 4-5 5,000 3,000 2,000 กลายเป็นแสน ทำไงหนี อยู่ไม่ได้อยู่ยังไงล่ะ ทวงเช้าทวงเย็น จะโดนทุบตีทำร้ายด้วยหรือเปล่า ไม่ได้หรอก ฉันถามว่าสิ่งเหล่านี้เมื่อเกิดขึ้นใครจะช่วยดูแลสังคมไทย ขายแบบนี้ขายลำบาก เดี๋ยวเห็นคนบางคนนะเขาปิ้งกล้วยปิ้งแค่10 หวีอะวันนึงยังขายไม่หมดเลย กล้วยปิ้ง10 หวีเลี้ยงลูกเขาด้วยนะ แล้วตอนนี้สังคมไทยจะเป็นยังไงถ้าค้าขายเป็นแบบนี้ อุ้ยหุบปากมาบอกให้เดียนหุบปาก คุณบุญเจมส์เหรอคะให้เดียนหุบปากทำไมคะ ปากของเดียนเนี่ยมีสิทธิ์พูดเดียนแค่ถามเดียนไม่ได้ด่าทอใครนะคะคุณบุญแจมว่าเดียนเหรอคะ คุณบุญแจมคะ ทำไมคุณมาว่าให้เดียนหุบปากคะ ใครเข้าไปดูทีซิคุณบุญแจมนี่ใครคะ เด้งกำลังสงสัยว่า ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ขอโทษนะคะ ถ้าขายรายเล็กรายย่อยแค่ประทังชีวิตเลี้ยงตัวไปวันหนึ่งวันหนึ่ง ไม่ใช่ไม่มีทุนนะคะแต่บางคนเพิ่งเริ่มต้น เขาเริ่มจากธุรกิจเล็กๆขายกล้วยปิ้งกล้วยทับราดน้ำซอสเก๋คาราเมลเก๋ๆเขาเพิ่งขาย เดี๋ยวขายดีเขาก็เปิดในห้างได้เดี๋ยวขายดีเขาก็ทำแฟรนไชส์ได้ แต่ห้างแรกที่เปิดตลาดแรกที่เปิดเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ เขาจะมีโอกาสโตไหมคะ เดนกำลังพูดถึงคนที่กำลังจะตั้งเนื้อตั้งตัวเหมือนเมล็ดหนึ่งเมล็ดที่กำลังงอก และแทงรากลงดินกำลังจะออกใบขึ้นมาใบแรกของชีวิตเขา เจอแดดเจอฝน เจอสังคมเหยียบย่ำ ตายหาไม่ต้องได้เกิด ใบที่สองไม่ต้องงอกรากไม่ต้องแทง และธุรกิจต้นกล้าใหม่ของสังคมไทยจะเกิดได้ยังไงคะ เราต้องเป็นขี้ข้าซื้อเขากินจนวันตายเลยเหรอคะเกิดเป็นคนไทยอ่ะ จริงไหมคุณ ต้องลืมตาอ้าปากได้สิคะ ต้องค้าขายเป็น คนไทยจะต้องเก่งค่ะในตลาดโลก ในเชิงการค้าค่ะ ไม่ว่าเราจะเกิดที่ไหนหลังเขาไหนของประเทศก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับโอกาสและความเจริญเท่าเทียมกันถ้ารัฐบาลใส่ใจและให้โอกาสและช่วยพวกเรา เรียนอยากเห็นสังคมไทยและชีวิตคนไทยมีเป็นชีวิตที่เกิดมาแล้วมีโอกาส คำว่าโอกาสเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เรียนว่าการแจกเงินก็ไม่รู้นะคะเรียนไม่ออกความเห็นเดี๋ยวทัวร์จะมาลง เมื่อกี้พูดไปนิดนึงยังบอกให้เดียนหุบปาก อยากรู้จริง คนที่บอกให้เดียนหุบปากคือใคร คงไปแล้วล่ะ เดียนอยากให้สังคมไทยทุกคนมีโอกาส ขยันมากขยันน้อยไม่เป็นไรตราบใดที่อยากจะทำปุ๊บก็ได้โอกาสทันที และเป็นโอกาสที่สามารถให้คนรากหญ้าได้ทำอะค่ะ เดียนคิดแบบนี้ เดียนไม่ได้ต้องการโลกสวย ไม่ได้มาพูดเอาใจ พูดความจริง ห้างใหญ่ๆที่เปิดอ่ะคนมันจนหมดมันไม่มีเงินไปซื้อในห้าง หน้าห้างก็เจ๊ง ผู้คนทำมาหากินไม่ได้ ก็ไม่มีเงินจะเสียภาษี การจ้างงานก็ไม่เกิด แล้วทำไงคะประเทศชาติจะเอาภาษีที่ไหนคะ มันเป็นวงกลมนะคะวัฏจักร ทั้งหมดเลยเกิดจากประชาชนค่ะล่างสุดผู้ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเจ้าของประเทศ คุณต้องได้รับโอกาส รากหญ้าของประเทศต้องมีโอกาสค่ะที่จะอยู่ได้ ถ้ารากฝอยอยู่ไม่ได้ต้นไม้ต้องตายค่ะ ใครจะทำหน้าที่ดูดซึมสารอาหาร ส่งเข้าไปคะ เดียนถามค่ะ ประเทศชาติเปรียบถึงสมุนต้นไม้ใหญ่ ที่มีรากแก้วแห่งประชาธิปไตยอย่างลึก รากฝอยคือประชาชนใช่ไหมคะที่ต้องช่วยกันทำมาหากิน ลองมองสิคะ เรียนว่าไม่ต้องไปเปลี่ยนที่คนอื่นนะคะ อย่ามาชวนอย่ามาพูดเลยต้องเปลี่ยนผู้นำต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ เรียนว่าเปลี่ยนความคิดพวกเราก่อนค่ะ เราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าพวกเราต้องมีหน้าที่อะไร และสิ่งที่พวกเราต้องการมันคืออะไรมันต้องชัดเจนที่พวกเราก่อน จะเปลี่ยนกี่ยุคกี่สมัยก็เปลี่ยนไม่ได้เพราะอะไร เพราะพวกเราชอบแบบนี้หรือเปล่า เรียนว่าสิ่งหนึ่งที่พวกเราต้องขยันนะ สำคัญที่สุดต้องขยัน ใฝ่รู้ใฝ่เรียน ร้านบางร้านไปเดินที่ตลาดอะ สแกน QR code ยังไม่ยอมเลย อ๋อไม่ได้ ไปเดี๋ยวเงินเข้าเยอะฉันเสียภาษี ใครไปสอนบ้าๆบอๆแบบนั้น ร้านกระเปียกนิดเดียวจะเสียภาษีจนเจ๊งเลยเหรอเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะร้านเขาใหญ่ๆเขายังมีสแกนเลยเขาขายปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทั้งวันทำไมเขาไม่เจ๊ง การสแกนมันทำให้เกิดความสะดวก บางร้านเขียนป้ายนะซื้อต่ำกว่า50 บาทไม่ต้องมาสแกน ตัดโอกาสทำมาหากินของตัวเองชัดๆ ความสะดวกเป็นสิ่งสำคัญค่ะใครก็จะพกเงินกันเยอะแยะเดี๋ยวนี้ เนี่ย ต่างหูเดียนหลุดไปข้างรูตันข้างนี้ตันไปแล้ว ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะตันอีกก็เลยไปซื้อ เนี่ย 2,000 นิดคู่นะ ขอสแกน เขาบอกขอสแกนค่ะ หรือเงินสดก็ได้อ๋อ ทองบาทละ 30,000 40,000 ใครจะเอาเงินสดไปยืนซื้อที่ร้านทอง ก็โอนสิคะสแกนค่ะ มีตั้งหลายบัญชีนี่ค่ะสแกนอันไหนได้หมดเลยค่ะ แล้วถ้าฉันไม่สแกนล่ะฉันใช้บัตรเครดิตได้ไหม เพราะฉันไม่ได้ตั้งใจจะมาซื้อ ได้ค่ะบวก 3% ฉันก็ต้องถามเจ้าของบัตรเครดิตทุกธนาคารค่ะ 3% นี่คือค่าอะไรคะ 3% เนี่ยค่าอะไร ธนาคารรู้ไหมคะว่าบัตรเครดิตของคุณน่ะ เอื้อประโยชน์ทั้งที่สแกนปุ๊บเงินก็เข้าบัญชีเขาวันนี้ ทำไมเขายังต้องได้หัก 3% เพราะโดนธนาคารหักเหรอคะ แล้วธนาคารมีหน้าที่อะไรไปหักเงินเขา 3% ก็เพราะอีกความคิดแบบนี้หรือเปล่าคะบัตรเครดิตถึงได้เลิกกันหมดละ เพราะบางทีมันก็จำเป็นนะคะ คุณเข้าใจไหมคะเดียนมีโทรศัพท์2เครื่อง คุณคิดแล้วกันว่าเดียนทำแบบเนี้ย เครื่องหนึ่งมีเงินอยู่สมมติมีอยู่สักแสนหรือ200,000เดียนดูวันละ3หนค่ะประสาทจะกินพูดง่ายประสาทแดกค่ะ กลัวเงินหาย ดูมันอยู่นั่นน่ะเช้าตื่นมาเงินกูยังอยู่ไหม กินข้าวเที่ยงเสร็จเอากูเช็คก่อนธนาคารเงินกูอยู่ไหมจะนอนเอากูดูอีกทีซิเงินกูอยู่ไหม ถ้าไม่มีข่าวว่าอยู่ๆเงินมันหายไปเฉยๆเสร็จแล้วเอาทีละ 5,000 เอามาใส่เครื่องหนึ่งเอาไว้ซื้อกับข้าวสแกนโน่นสแกนนี่ 5,000 พอเหลือ 1,000 สแกนใหม่ใส่อีก 4,000 เดียนจะมีเงินไม่เคยเกิน 5,000 บาทในโทรศัพท์เครื่องที่เดียนสแกนทั้งวันทั้งคืน จะซื้อกางเกงในซื้อโน่นซื้อนี่ก็อีอันที่มี 5,000 เนี่ย แต่อีอันที่มี100,000อะไม่ค่ะ ไม่เอาเบอร์ให้ใครเห็นแล้วไม่ใช้ไม่เล่นไลน์ไม่อะไรทั้งสิ้นไม่เล่นติ๊กตอกติ๊กตอกไม่เล่นเลยเดียนเก็บหมดเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเดียนอะ มีความรู้สึกเป็นส่วนตัวว่าอันนั้นเพื่อความปลอดภัยของตัวเองเดียนก็เลยเอามาใช้อันนี้ เวลาเดียนซื้อของจาก TikTok Shop ซื้ออะไรต่ออะไรเดียนก็จะโอนตรงนี้ จากอีกเครื่องเนี้ยที่มีเงินน้อยๆเพราะฉะนั้น ตอนนี้เงินสดติดกระเป๋าก็จะมีไว้เบิกบางทีค่าทางด่วนคันที่ฉันไม่มี e-meter อีกเครื่องจ่ายอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเงินสดในกระเป๋าจะมีไม่เกินแบงค์ใบละพันใบเดียว คุณเข้าใจใช่ไหมคะ ถ้าหากมาบอกกินก๋วยเตี๋ยว หรือซื้อของไม่ถึง50 บาทห้ามสแกน ก็ไม่ซื้อค่ะร้านนั้นเดินไปเลย ไม่อำนวยความสะดวก คุณเห็นไหมคะพ่อแม่บางคนอะ ยืนหยิบเงินล่วงเงินหล่น สอนเขาใช้สแกนเถอะค่ะ แล้วก็เอาเงินไปใส่ให้เขาทีละน้อย เหมือนจ่ายเงินให้ลูกไปโรงเรียนนะคะ ช่วยกันดูแลค่ะ คนเฒ่าคนแก่ก็ต้องมีชีวิตอยู่แล้วเขาก็ต้องมีความมั่นคงมั่นใจว่าเขาสามารถอยู่ได้ด้วยโลกของเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่าให้เกิดความรู้สึกหวาดกลัว จะข้ามทางม้าลายก็ไม่กล้าไปกดอีแดงๆตึ้ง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 ไม่กล้ากด รอรถแล้วก็วิ่งเอา รถไฟฟ้าก็ไม่กล้าขึ้นรถใต้ดินก็ไม่กล้าขึ้นไม่รู้ไปโผล่ตรงไหน ไม่สอนเขาล่ะ ไม่มีอะไรทำวันอาทิตย์อะ เอาหมาไปอาบน้ำเอาแมวไปอาบน้ำก็จูงพ่อจูงแม่ไปด้วย ขึ้นรถไฟฟ้าไปนั่นไปนี่ไปทำอะไรพาไปเถอะค่ะ เดียนรบกวนเถอะอย่าให้คนแก่ในวัยแบบที่พวกฉันน่ะอยู่อะแล้วเชยหมด ฉันมีเพื่อนบางคนนะคะ ยังเดินไปปากซอยซื้อหนังสือพิมพ์ฉันบอกยังมีคนขายหนังสือพิมพ์เธอเหรอ ทำไมเธอไม่เล่นแอปเธอไม่ดูข่าวสารออนไลน์ไม่เอาไม่เอาฉันไม่ชอบฉันไม่ชอบ ฉันกลัวกลัวอะไรไม่รู้ฉันกลัว กลัวอะไรไม่รู้ แต่กูกลัวไว้ก่อน มีนะคะ แต่กับอีเพื่อนบางคน สวัสดีวันจันทร์ไม่ใช่ส่งรูปเดียวนะคะสีเหลืองมา10 กว่ารูปโอ้ อาทิตย์เดียวเป็น100 รูป มีค่ะเพื่อนเด่น อย่าปล่อยให้ผู้สูงวัยที่อยู่ที่บ้านของคุณ กลายเป็นภาระทางสังคมโดยที่คุณไม่สอนให้เขาใช้ชีวิต ขอโทษนะคะแค่ส่งเสียง ปวดหัวข้างซ้ายเป็นอะไร อาการของคุณน่ะ จะซื้อของจะถาม ยาพาราใช้แก้อะไรเขาก็อ่านตอบ คุณคิดดูสิคะว่าการที่ให้เขาใช้ชีวิตแล้วเขาไม่ต้องมาเป็นภาระรอถามโน่นถามนี่กับเรา ให้เขาถามจากแหล่งข้อมูล ที่คนทั้งโลกเขาก็อาศัยประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้เพราะมันคือการอำนวยความสะดวก สอนเถอะค่ะ จริง เดนจะไปซื้อของนะเครื่องเทศตัวหนึ่งซินนามอนอบเชย เดนยังถามเลย อบเชยป่น มีกี่แหล่งมีกี่ชนิด แตกต่างกันอย่างไรมีวิธีการดูอบเชยจากที่นี่ที่นี่ได้อย่างไร เนี่ยค่ะ มหาวิทยาลัยชีวิตค่ะที่ใช้เทคโนโลยีในการดูแลตัวเองในทุกเสี้ยววินาที คุณต้องอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ แล้วโทรศัพท์อ่ะ บางคนนะประหลาดประหลาดใช้จนแบตหมดแล้วก็โทรศัพท์ไม่ได้ไปครึ่งชั่วโมงชั่วโมงอ่ะทำไมโทรศัพท์มึงโทรไม่ติดล่ะอ๋อกูไปชาร์จแบตฮะ โทรศัพท์ไปชาร์จแบตอ๋อก็ทางกูชาร์จแบตกูก็ต้องปิดเครื่องแล้วกูก็ไม่รับอะไรเลยอ๋อเหรอ โอ้ my god แล้วมึงปล่อยให้หมดก็หมด แล้วทำไมไม่ชาร์จตอนกลางคืนหรืออะไรอ๋อกูต้องปล่อยให้หมดก่อนแล้วกูค่อยชาร์จมันก็จะหมดไม่ตรงกันสักวันตามเวลาอ๋อเหรอ โอ้ตายแล้วชีวิตเดียนเพิ่งรู้มีคนแบบนี้ เวลาทำงานก็คือเวลาทำงานโทรศัพท์ต้องพร้อมรถต้องพร้อมกระเป๋าตังค์ต้องพร้อมสมองต้องพร้อมสุขภาพต้องพร้อม ถูกไหมคะ ไม่ใช่ถึงเวลาเช้าตื่นขึ้นมาเอากูไม่สบายกูเป็นหวัดเอารถกูยางไม่ได้ใส่อ๋อน้ำมันกูลืมเติมเอาโทรศัพท์กูไม่ได้ชาร์จ มึงกลับไปบนที่นอนมึงเถอะไม่ต้องทำมาหากินชีวิตไม่ได้มีความพร้อมอะไรเลยสักอย่าง ตายค่ะเรียนว่าตายค่ะ คนเราต้องอยู่ได้ด้วยการมีความพร้อมนะคะ พร้อมที่จะเผชิญกับชีวิต เนี่ยอย่างวันนี้ก่อนจะนอน เราก็ต้องเตรียมทุกอย่างพร้อมรองเท้าขัดแล้ว กระเป๋าสตางค์ทุกอย่างพร้อมเสื้อผ้าชุดพรุ่งนี้แขวน ยาก่อนนอน น้ำ1 ขวดไปกินตอนเช้าและกลางคืนวาง แปรงสีฟันยาสีฟันถุงเท้าชุดชั้นใน เรียบร้อยค่ะ สวดมนต์ก่อนนอน อธิษฐาน เข้าเฝ้าเดี่ยวหรือจะทำอะไร ทำค่ะ เช้าตื่นขึ้นมาพรุ่งนี้เช้าจะได้เป็นเวลาที่คุณจะสดใส คุณมีความพร้อมค่ะ ตัวคุณพร้อมอะไรจะเกิดขึ้นขออย่างเดียวค่ะพกออกจากบ้านทุกวัน พกสติไปค่ะ มีสติค่ะไม่ได้ตื่นเต้นแหกปากแหกคอ ตกอกตกใจทำอะไรไม่เป็นกระเลอกระลังไปหมด ต้องมีสติ อะไรมันจะเกิดก็ให้มันมาเกิด ไม่เป็นไรค่ะ ยอมรับได้ค่ะทุกอย่าง ถึงแม้ว่าสิ่งนั้นจะมาเกิดกับเราจนกระทั่งเราต้องหมดลมหายใจ มันก็คือการยอมรับค่ะเราหมดเวลาพระเจ้าให้เวลามาเท่านี้ แต่คุณต้องมีสติค่ะ ไม่ใช่คุณไร้สติ เดินลงเหวลงห้วยไม่รู้เนื้อรู้ตัวไม่ได้ค่ะ